สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผมครับบ่าวบอมคนมักรถ พาพี่น้องท่านผู้ชมครับมาดูอีคลิปครับ กับรถแมคโครครับ VOLVO อี ซี สองหนึ่งศูนย์ บี ครับพี่น้อง เคลียริ่งข้างทางครับ งานขยายขอบถนนพี่น้อง สี่กิโลครับ ขยายขอบถนน เส้นอ่า โคกก่องศรีวิไลพี่น้อง เป็นช่วงระหว่าง โคกก่องมหา ภูสิงห์ครับ ภูสิงห์หินสามวานพี่น้อง เส้นนี้จะลัดไปศรีวิไลนะครับ โอ้ วันโวครับวันโว อี ซี สองหนึ่งศูนย์ บี ครับ เพิ่งเคยได้ถ่ายนะครับ ครั้งแรกเลยครับนี่ VOLVO อี ซี สองหนึ่งศูนย์ บี ครับ ใบแท็กใหญ่ครับพี่น้อง ห้าฟัน โอ้ ปกตินี่จะเห็นแต่ เดินหน้านะ อันนี้ถอยหลังนะครับ ถอยหลังไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เปิดไฟทำงานด้วยครับ โอ้หญ้าเยอะครับหญ้า ดีครับ ต้นไม้ใหญ่ไม่ค่อยมีครับพี่น้อง มีไฟกี่หลอดนี่ หนึ่งสอง สามสี่สี่หลอด แมนบอก โอ้หกหลอดพี่น้องโอ้ขอโทษขออภัยครับ หลอดไฟหกหลอดครับพี่น้อง บนหัวเก๋งสองด้านล่างสอง boom arm หนึ่งครับพี่น้องเออ boom arm สองครับพี่น้องโอ้ สุดยอดครับสุดยอด วงกีค่อนข้างหนาครับ โอ้ เจอดอกหญ้าพี่น้อง เบิ้งครับดอกหญ้าครับพี่น้อง สี่กิโลนะครับขยายขอบถนน เส้นโคกก่องศรีวิไลพี่น้อง ทำงานอยู่ช่วงอ่า อะไรอะระหว่างโคกก่องมหาภูสิงห์ครับพี่น้อง เป็นงานขยายขอบถนนครับ น่าจะข้างละสองเมตรครับพี่น้อง ขยายข้างทางให้มันกว้างครับ ก็อยู่กับเจ้าวอลโว่ครับ คันนี้ น่าจะเป็นของสีประโคนพี่น้อง สุดจัดครับสุดจัดคันนี้โอ้โห สภาพสวยมากครับพี่น้อง ทำไปเรื่อยๆครับ สี่กิโล ขุดง่ายอยู่ครับเพราะว่าเป็นดินทรายพี่น้อง ดินทรายครับ ทรายแดงจ๋าเลยพี่น้อง แดดค่อนข้างร้อนครับวันนี้ น่าจะบ่ายสองโมงครับพี่น้อง วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ ศุกร์เมาเสาร์นอนอาทิตย์ถอนจันลาว้าว แมนบ่ล่ะพี่น้อง มาดูรถแมคโครต่อครับพี่น้อง ก็เปิดไฟ ทำงานเลยนะครับตอนกลางวัน เพราะว่าทำงานข้างถนนครับ รถ ค่อนข้างเยอะครับวิ่งสวนไปสวนมาพี่น้อง ต้อง safety ไว้ก่อนครับปลอดภัยไว้ก่อนพี่น้อง โอ้มีแต่หญ้าดอกหญ้าครับเต็มเลยครับนี่ เป็นทุ่งดอกหญ้าเลยครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ทำงานอยู่หน้า น่าจะเป็นโรงงาน หมอนยางพาราหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับนี่ครับ โรงงานใหญ่มากครับพี่น้อง พอเคลียริ่งเสร็จนะครับก็จะเอารถเกรดเดอร์นะครับ มาเกรดดินครับพี่น้อง แล้วก็รถบดบดตามครับพี่น้อง บดอัดให้มันแน่นครับ แล้วก็ดินมาลงครับ บุ้งกีห้าฟันครับ ก็เป็นสีเหลืองเปลือกไข่ครับพี่น้อง บูมอาร์มก็จะเป็น ออกสีเทาๆครับ มาดูกันเลยครับพี่น้อง ทำงานเคลียริ่งครับข้างถนน สุดจัดครับสุดจัดคันนี้ โอ้เร็วจริงๆครับนี่ เร็วมากนะพี่พี่น้อง ดูครับ ทำงานคล่องมากครับพี่น้อง โอ้แดดคือฮ้อนแท้เนาะบัดนี้ โอ้คือสิบ่ไหวแล้วพี่น้อง แดดฮ้อนฮ้อนจัดเลย โอ้ดำแล้วดำแล้ว เอาเบิ่งอีกจักหน่อยครับพี่น้อง ก็สิไปละ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวบอมคนมักรถครับ ฝากช่องน้องไม้ไว้น้ำแน่ครับพี่น้อง บ่าวบอมคนมักรถ ว่าสั่น กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะพี่น้อง ทุกๆการติดตามทุกๆการกดไลค์คือกำลังใจของบ่าวบอมคนมักรถนะครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง ผมก็จะไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปเจ้า Volvo ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับ